เสือน้อยเขาเดินได้เหรอคะ อืมอ๋อฉี่ หืมน้องลุกขึ้นยืนได้เขาลุกขึ้นยืนได้เหรอคะ
นั่งได้แค่นี้ครับ
อ๋อ ปวดท้องฉี่ คือยังไงคะอย่างนี้ อ๋อ
ก็ปวดแผลมันเลย
ปวดเหรอคะ
ปวดครับปวดกระดูกหัก
อ๋อนี่คือใส่เฝือกก็ยังมีอาการปวดอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราไม่ได้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะอืม ทำไมอะคะลูกหืม